วันนี้เป็นวันที่ดีใจมากที่สุดเลย ตั้งแต่ ได้เริ่มต้นการหาพื้นที่เพื่อให้พี่น้องได้มีพื้นที่ทำกินและที่อยู่อาศัย ในเขตเพชรบุรีนี้ จากวันที่เราได้ซื้อที่ดินได้ทำสัญญาเช่าจนมาสู่การเช่าซื้อ ก็ทุกคนก็อยากจะก้าวเข้ามาถึงวันที่เรา มั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นที่ดินที่เราจะรักษาเอาไว้ ให้ลูกให้หลานวันข้างหน้า แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่บจธทุกๆท่าน และรัฐบาลที่สนับสนุนงบประมาณลงมาซื้อที่ดินให้กับเกษตรกร แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะอยู่ชั่วลูกชั่วหลานและก็ยั่งยืนต่อไป
ที่ดินได้มาก็จะไว้ให้ลูกให้หลาน แล้วก็ปลูกต้นไม้ยืนต้นปลูกปลูกผลไม้ ปลูกปลูกขนุนมั่งปลูก เงาะมั่งปลูก ทุเรียนบ้างครับรู้สึกว่าดีครับ
ดีใจดีใจนะ
ครับดีใจ
ค่ะค่ะ กับที่ดินผืนแรกเลยไหม
ครับก็ได้มาอยู่ที่
แก้วกล้า
แก้วกล้านี่ก็ ดูแล้วก็ พื้นที่ก็อุดมสมบูรณ์ดี ก็มาทำปลูกพืชเกษตรตามโครงการที่เขา มีให้
ปชท
ครับ
ก็ตอนนี้มาอยู่นี่ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มาเข้าในโครงการของ ของปชท และตอนนี้อยู่ใน ของสมาชิก รัฐวิสาหกิจแก้วกล้าที่เพชรบุรีค่ะ ก็ปลูกหลายอย่างค่ะ ต้นไม้ยืนต้น มะม่วง ขนุน มันญี่ปุ่นก็ปลูก ตอนนี้กำลังปลูกมะเขือพวงค่ะ หลายๆอย่างแซมไปด้วยค่ะ
ดีใจมากที่เราจะได้ที่ดินที่เป็นแปลงแรกของเราในการที่จะมาทำมาหากินตรงนี้ซึ่งมีการปลูก พืชไร่นาสวนผสม ซึ่งอาจจะมีพืชยืนต้น พืชลุ่มลุก แล้วก็มี สัตว์น้ำ เพราะเราในแปลงตอนนี้ที่เริ่มทำก็คือได้ขุดคูเพื่อที่จะเอาไว้ ปลูกบัว เลี้ยงปลา อาจจะเลี้ยงหอย แล้วก็ บั้นปลายก็จะมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะทำมาหากินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ขอบคุณในสิ่งที่ประธานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และขอบคุณในบจธ.ที่ ให้ความสนุกสนับสนุนในกลุ่มของพวกเราทำให้พวกเราได้มีที่ดินในทำมาหากินตรงนี้
รู้สึกดีใจมากครับที่ ที่ได้ที่มีโอกาสได้รับ โอกาสแบบนี้ครับแล้วก็ เอ่อถามว่าจะปลูกอะไรก็น่าจะเป็นพวกเกษตรอะไรพวกนี้แหละครับ เรื่องที่ดีใจกว่านั้นคือเอ่อเรื่องที่ทางบจธมอบโอกาสให้ให้เราสร้างชุมชนกันเอง ดำเนินงานกันเองเพื่อ เพื่อต่อยอดให้เป็นสังคมที่ดีอะไรแบบนี้ครับ
อยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองสักแปลงหนึ่งและก็ได้มาอยู่ใกล้ โครงการช่างหัวมันของพ่อหลวง กะว่า ชีวิตที่เหลือจากตรงนี้ไปเนี่ยจะขอใช้ขอทำกินอยู่ที่นี่